การที่เรามีแฟนขี้หึงเกินไป มันเป็นยังไงน่ะเหรอ
ผู้หญิงบางคนเนี่ยก็หน้าด้านเนาะ รู้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้วเนี่ย ก็ยังดีดาจะวิ่งเข้ามาหา หน้าตาก็ดีนะแต่ว่าไม่มีปัญญาหาแฟนหรอ
อ่า งั้น ฉันขอตัวก่อนนะคะหัวหน้า
ขอโทษทีนะ บางครั้งทำเราอึดอัด จนวางตัวไม่ถูก
นี่แก้ม เมื่อไหร่หนูจะเลิกทำนิสัยแบบนี้สักทีอะ เขาคือเพื่อนร่วมงานนะ แล้วที่นี่อะ คือบริษัทไม่ใช่ผับไม่ใช่บาร์ แยกแยะบ้างสิ แล้วแบบเนี้ย พี่จะทำงานต่อได้ไงอะ
แล้วใครจะไปรู้ล่ะว่าพี่คุยงานอยู่อะ แล้วคำว่านอกใจกันเนี่ยมันก็เริ่มต้นจากคำว่าเพื่อนร่วมงานไม่ใช่หรอ
แก้ม เมื่อไหร่หนูจะเลิกทำตัวแบบนี้สักทีอะ พี่เหนื่อยมากเลยอะเวลาที่หนูงี่เง่าเอาแต่ใจแล้วก็ไม่มีเหตุผลแบบนี้ พี่ขอพื้นที่ส่วนตัวหน่อยได้ไหมอะ
พื้นที่ส่วนตัวงั้นเหรอ ได้ดีแล้วเนี่ยพี่ก็คงอยากเปลี่ยนแฟนใหม่มากกว่าเพราะถ้าเกิดว่าพี่รักหนูจริงเนี่ยพี่ก็คงให้หนูตามติดตัวพี่ตลอดไม่ใช่มาขอพื้นที่ส่วนตัวแบบนี้ หนูว่าพี่เนี่ยเปลี่ยนไป
โหหนักมากเลยอะแก
อ้าว ใกล้มาหาจูเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่จะไม่ให้พี่ไปส่งจริงใช่ไหมเนี่ย ถ้าอย่างนั้นพี่ไปตกปลากับเพื่อนแล้วนะ
ไปเลยค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวจูกับแก้มเนี่ย เราจะไปกันสองคนค่ะ
โอเค ไปละ
นี่เราสองคนเนี่ยกำลังจะไปไหนกันเหรอ
เราสองคนเนี่ยไม่ไปไหนกันสักที่แหละ ช่วงนี้เนี่ยพี่เปาเขาทำงานหนักมาก แล้วยิ่งวันหยุดเนี่ยเขายังต้องพาฉันไปเที่ยวอีก ฉันได้ข่าวว่าเขาอะอยากไปตกปลากับเพื่อนมาก ฉันก็เลยโกหกเขาไปไงว่าเราสองคนเนี่ย จะไปช้อปปิ้งกัน เขาจะได้ไปตกปลาอย่างสบายใจไงล่ะแก
ฉันหิวอ่ะ
ไม่ได้กินมันนานมากเลยนะ
ฮัลโหลว่าไงคะ
แหม เดี๋ยวนี้ได้เลื่อนตำแหน่งแล้วหยิ่งเลยนะ ทักไปกว่าจะตอบครึ่งชั่วโมงเลยอ่ะ
คือมือถือพี่แบตหมดอะ แล้วอีกอย่างพี่เพิ่งประชุมเสร็จด้วยอะ
พี่อย่ามาอ้างได้ปะ ใช่สิ มันไม่เหมือนเดิมแล้วนี่ เมื่อก่อนฉันทักหาปุ๊บก็ตอบปั๊บเลย แล้วนี่ถ้าเกิดว่าฉันเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย ฉันจะติดต่อพี่ได้ยังไงอ่ะ เย็นนี้เนี่ยจะทำกับข้าวไว้รอ รีบกลับมาด้วย
หัวหน้าครับ เย็นนี้มีกินเลี้ยงที่แผนกที่บอกว่าจะไปกินหมูกระทะ หัวหน้ายังจะไปอยู่ไหมครับ
ผมไม่น่าจะได้ไปแล้วอะ พวกคุณไปกันเลยนะ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมจัดการเอง ทานกันให้สนุกนะทุกคน ฮัลโหล
แบบนะแก ฮัลโหลพี่เป่าว่าไงคะ
ที่รัก พี่ถึงแล้วนะ นี่จะกลับกันยังเนี่ย พี่จะได้ไปรับ
ยังค่ะพี่เป่าไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะเดี๋ยวกลับเนี่ยจูกับแก้มกลับกันสองคนได้ค่ะ
อ๋อ โอเคครับ เออ นี่ เห็นวิดีโอที่ถ่ายส่งไปให้ยัง มีแต่ผู้ชายนะ ไม่มีสาวๆเลย
จ้าดูแล้วค่ะ แฟนใครเนี่ยน่ารักจังเลย แค่นี้ก่อนนะบ๊ายบาย
จู พี่เป่าเขาเนี่ยช่วงนี้การงานเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะ แล้วนี่แกไม่หึงหรือว่าห่วงพี่เป่าบ้างเหรอ หรือไม่กลัวว่าพี่เป่าเนี่ยจะแอบไปมีผู้หญิงคนอื่นเหรอ
ไม่หรอกแก ยิ่งฉันรักเขามากเท่าไหร่เนี่ยฉันก็ควรจะต้องมีความอิสระให้กับเขามากเท่านั้น แก ความรักเนี่ยก็เปรียบเสมือนเม็ดทรายนะแก ยิ่งเราบีบแรงมากเท่าไหร่เนี่ยเม็ดทรายก็จะหลุดออกจากมือเราได้ง่ายมากเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย แกก็ควรจะต้องปล่อยวางบ้าง เขาจะได้อยู่กับเรานานไงแก
คำพูดของจูทำให้ฉันคิดได้ ความจริงพี่ไทม์ก็ดีกับฉันเสมอมา แต่ด้วยความหึงหวงมากเกินไป เลยทำให้เราเหนื่อยกันทั้งคู่
ที่รัก หนูรู้ไหมว่าวันนี้วันอะไร
วันอะไรคะ
ก็วันที่พี่คิดถึงหนูไง นี่
หืม ขอบคุณมากเลยนะคะ
ชอบไหม
ชอบ ทั้ง
ดอกไม้เหรอ
จู สิ่งที่แกพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันก็ถูกนะ การที่เราจ้องจับผิดอีกฝ่ายมากเกินไปเนี่ย มันก็เหมือนกับว่า เราทำร้ายกันทั้งคู่เลยอะ แก เรานี่ฉันต้องทำยังไงอะความสัมพันธ์ของฉันถึงจะดีขึ้นอะ
แกก็ ต้องสร้างความเชื่อใจขึ้นมาใหม่ไงล่ะ ลองให้ความอิสระกับเขาบ้าง แล้วแกเนี่ยก็ควรจะต้องมีพื้นที่ของตัวเองนะ แล้วทำพื้นที่นั้นของแกเนี่ยให้มันมีความสุขด้วย
ใจมากนะ
อ้าว กลับมาแล้วเหรอคะ
เอ่อ พี่ทาม คือว่า หนูขอโทษนะที่หนูงี่เง่ามากไปหน่อย คือหนูกลัวเสียพี่ไปจริงๆนะ หนูก็เลยทำตัวงี่เง่าแบบนั้นไปอ่ะ เพื่อที่จะให้พี่เห็นว่าหนูรักพี่มากแค่ไหนอ่ะ แต่หนูก็ไม่คิดเลยนะว่าการกระทำของหนูแบบนั้น จะทำให้พี่ หนูขอโทษจริงๆนะคะพี่ทาม อ่ะ ตั้งแต่ที่พี่ทามได้เลื่อนตำแหน่งงานมาเนี่ยหนูยังไม่ได้แสดงความยินดีกับพี่เลยอ่ะ หนูซื้อมาให้ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะ
งั้นเดี๋ยวหนูจะออกไปช้อปปิ้งกับจูก่อนนะ พี่ก็ทำงานไปแล้วกัน หนูไม่กลัวแล้ว
เออแก้ม เดี๋ยวก่อนสิ มา
เออ แก้ม คือ พี่คิดว่า พี่อาจจะยุ่งกับงานมากเกินไป จนละเลยหนู คือ พี่รู้นะว่าหนูคิดมากอะ แต่พี่อยากบอกกับหนูไว้ว่า ความซื่อสัตย์อะ มันเกิดจากตัวพี่เอง มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่า หนูมาคุมเข้มพี่หรอก พี่รักหนูแค่คนเดียวนะแก้ม และความซื่อสัตย์เนี่ย มันก็เป็นพื้นฐานของคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้ว โอ้